อ่าสวัสดีครับผมเชฟหมูครับ วันนี้แบบว่าเนาะ ตกเย็นๆแล้วก็หิวหิวทำอะไรกินดีวะ เอ้ยแมวมาดิเนี่ย
อ๋อครับพี่
มีอะไรบ้างวะ
มีอะไรมีแต่ผักกับมีดอะพี่อ้าว เอาไปเนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
โอ้โห
อ่ะอ่ะ
นี่มึงไปเอามาจากที่ไหนเนี่ย
พอไหม โอ้เก็บมาข้างทางพี่ มีเท่านี้ทำอะไรกินได้บ้างเนี่ยฮะ
โอ้โหล้างยังเนี่ย
โอ้ยล้างแล้วฝนมันตกมาก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเอาอะไรเพิ่มไหมเนี่ยขนมปังก็มี
มันมีอะไรมันมี อะไรในตู้เย็นมั้งวะเบคอนเบคอนแฮมเฮมอะไรมีมั้ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้เอาขนมปังไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับ นี่เรามีขนมปังด้วย นี่เราไปทำแซนด์วิชกันดีกว่า
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวได้มาอีกหน่อยอ่ะ
แซนด์วิชนี่มันต้องลอกขอบขนมปังด้วยนี่
นี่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 
ลอกกันเห็นเห็นเลย
เบคอนเบคอน โอ้โหอย่างดีเลยเนี่ย
อืมแล้วก็
พอไหมพอไหม
อืมกินไหมเออ
อร่อย อืมได้ได้
นี่เลย ได้มาหนึ่งอันแล้ว
อืม เอาไปไปไป
มันต้องมี
อืม พอไหมพอไหมพอไหม ช่วยเปล่า
เออลอกขอบลอกขอบต้องนี่นี่เห็นไหม มันจะ แล้วเราก็ทิ้งนี้ไปเดี๋ยวเราใช้อันนี้ทำ
อ้าวนี่ดีกว่า
อืม
อืม เอาไปรูปหัวใจไหม
นี่ วิธีการ
อืมนี่นี่นี่ทำรูปหัวใจด้วยเอา
สไตล์เอ่อ ที่เราเห็นมันต้องใส่นี่นะ ไม่ต้องไปทามเสียเวลาเรามันใหญ่
อืมไม่เอาไป
นี่ แหมเห็นไหม
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เลย
เอาเอาผักใส่เอาผักใส่ไปเลยอืม ลองดูลองดูลองดูอ่ะ
เออ อ่ะไล่ไปก่อนเออ
ลาไปเลยเอ้ยเนี่ยโอ้โหจะได้อร่อยเอาอ่ะอ่ะ
นี่
ผมไปแล้วนะผมไม่กินแล้ว
เราอย่าไปปานีตกับมันมากอาหารนี่แบบว่ารสชาติมันจะอยู่ในวัตถุดิบของมันเองเนี่ย
สุดยอด
น่ากินเป็นบ้า
ไอเชฟลองกินนี่อร่อยป่ะ
ต้องตกแต่งก่อน
ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
อืม
นี่เอาเบื่อทำอะไรเนี่ย
ทำไมกูไม่หั่นขอบตั้งแต่แรกวะ
อืม โอ้ตาย
ไม่ต้องหั่นละ
เป็นเป็นเชฟจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
<laughs> กูว่ารสชาติมันต้องแบบว่าที่สุดอะ
อืม
นี่เดี๋ยวเราทำไปเผื่อเด็กข้างนอกไหม
พอแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
นี่มีฝรั่งอยู่ข้างนอกพอดีเลยเด็กฝรั่งเดี๋ยวเราทำให้เด็กฝรั่งกินกันดีกว่า
ผมว่าผมว่ายำขนมปังดีไหมพี่
เด็กๆต้องกินนะ อันนี้มันเป็นเมนูใหม่ฮะ
เออ
ยำเลยฮะ
ยำเลยครับ
อย่าไปอย่าไปถือสามันใช่ไหม
มีอะไรใส่ให้หมด ใช่มีอะไรใส่ให้หมดอ้าว
พอยัง
พอแล้ว โอ้โหอย่างนี้มันน่ากิน
เออมันจะอร่อยตรงนี้แหละ
เออ อ่ะ
ใช่แล้ว
ตายแล้ว
นะฮะ สลัด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เมนูอะไรครับเมนูอะไรครับอันนี้
เอ่อสลัดแฮม and มายองเนสทุกสั่งทุกส่วนสิ่งในโลกเราใส่ไปนะฮะ
แต่จานนี้ก็ยังสู้นี่ไม่ได้หรอกแต่แต่แต่เลล็อกแผ่นหยักรสมันฝรั่งแท้สุดดั้งเดิมนี่ไงลองดูสิอร่อยนะเว้ยเฮ้ย
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวหาอะไรมากินกันใหม่ดีกว่าไปแล้วครับบ๊ายบาย